สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ มาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 7 นะคะ กุมภาพันธ์ 2568 ซึ่งตรงกับวันศุกร์สีฟ้าสีเงินสีครามค่ะพี่น้องค่ะ เป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆที่ไพ่24ชี้แนวทางไปปรับใช้ พี่น้องท่านไหนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวทัก ID ไลน์นะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็เข้ามาแล้วคุณป้าหมอขอกำลังใจกันคนละ1ไลค์1แชร์นะคะแล้วก็กดติดตามด้วยนะคะพี่น้องจ๋าเนาะขอขอบคุณล่วงหน้าค่ะ และก็พี่น้องท่านไหนที่ประสงค์ที่จะเรียนดูดวงไพ่ยิปซีนะคะง่ายๆตามแบบฉบับของคุณป้าหมอนะคะทัก ID ไลน์เพื่อถามรายละเอียดส่วนตัวได้เลยนะคะพี่น้องจ๋านะเอาแบบนั้นกันค่ะเอาละค่ะนะคะเพื่อไม่เสียเวลาทำนายดวงรายวันกันเลยนะคะพี่น้องคะทุกอย่างเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์เป็นแบบไหนมาดูกันค่ะพี่น้องวันอาทิตย์นะคะเรื่องเงินดีค่ะนะคะเรื่องเงินดีนะมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินมีเครดิตมีคนช่วยเหลือเรื่องของการเงินนะคะมีนายทุนว่าอย่างนั้นมีผู้ร่วมทุนร่วมหุ้นคือพี่น้องวันอาทิตย์แล้วก็อาจจะเดินทางนะคะออกนอกพื้นที่ทำกิจทำการประสานงานมีแปลนเดินทางถึงต่างประเทศได้ด้วยนะคะแต่ในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันอาทิตย์ระมัดระวังเรื่องสุขภาพหน่อยนะคะพี่น้องคะเนาะสุขภาพนะคะโดยเฉพาะลำไส้กระเพาะอาหารอักเสบกรดไหลย้อนอาหารเป็นพิษภูมิแพ้ประมาณนั้นมีในลักษณะเหมือนว่าจะต้องเข้าโรงพยาบาลนะคะหมอนัดก็ได้นะคะพี่น้องคะสำหรับเดทขึ้นและสิ่งที่จะต้องระวังอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของข้อบทกฎหมายพันธสัญญา เพราะว่าขึ้นไปชัดตริดนะคะพี่น้องจ๋าในวันพรุ่งนี้เราจะเซ็นสัญญานะคะหรือมีพันธสัญญากับใครนั้นเนี่ยก็ต้องดูดีๆค่ะเนื่องจากว่าขึ้นเดทคู่ด้วยเราจะโดนเอาเปรียบได้นะคะแต่ถ้าสมมติว่าพี่น้องวันอาทิตย์ท่านไหนที่มีในเรื่องของคดีในเรื่องของกฎหมายก่อนหน้านี้หรือณขณะนี้ในวันพรุ่งนี้ก็ถือว่าเหมือนจะจบนะคะพี่น้องคะเหมือนจะจบนะคะก็คือคาราคาซังมาเนี่ยจบแล้วนะคะแต่คิดว่าพี่น้องวันอาทิตย์ถ้าเป็นกรณีแบบนี้ได้รับความยุติธรรมแน่เพราะว่าขึ้นไพ่ชัดติดนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะเพื่อไม่โทษนะคะ เอาละค่ะเลขหน้าไพ่มาจากไหนมาจากเลขประจำตัวของเราส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไร มีเลข 57นะคะ13 5713ค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันคะพี่น้องวันจันทร์นะคะขึ้นดาบสวมมงกุฎตัวตนแสดงว่าทุกอย่างสะสางได้แก้ปัญหาได้นะคะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ในวันพรุ่งนี้สามารถที่จะจัดการได้และก็ชนะทุกเรื่องโชคดีในเรื่องของที่อยู่อาศัยบ้านช่องกิจการที่ทำร่วมกับครอบครัวนะคะพี่น้องจ๋าเนาะโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะและก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะในที่อยู่อาศัยหรือเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานและเป็นไปในทางที่ดีนะคะอาจจะมีเรื่องเก่าๆย้อนกลับมาให้พี่น้องวันจันทร์แก้ไขนะคะหรือพี่น้องวันจันทร์บางท่านก็อาจที่จะคิดลบในบางเรื่องนะคะคิดย้อนหลังอันนี้ก็ต้องปรับที่ตัวเองเป็นหลักนะคะพี่น้องคะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่บ้านเลยค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข14นะคะแล้วก็451445ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันอังคารค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนมีความรู้สึกว่ากลุ้มอกกลุ้มใจหน่อยหนึ่งเครียดเรื่องอะไรเอ่ยนะคะนอนไม่หลับเนาะเพราะว่าไพ่โชว์ดีนะคะพี่น้องจ๋าเซ็งในเรื่องความรักความสัมพันธ์เซ็งในส่วนของบริวารอันนี้ก็ต้องปรับที่ตัวเองเป็นหลักค่ะนะคะถึงขนาดนอนไม่หลับนี่ไม่น่าที่จะใช่เนาะในวันพรุ่งนี้คุณจะเครียดนะคะหรือ จะมีปัญหามาก่อนหน้านี้และในวันพรุ่งนี้เนี่ยจะทำยังไงแบบไหนเนี่ยพี่น้องอย่าได้กังวลเพราะว่าขึ้นไพ่เดือสันพบทางออกทางสว่างมีโชคมีลาภโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะพี่น้องจ๋าส่วนเรื่องของการเงินนั้นดีเยี่ยมเลยฉะนั้นคืนนี้นอนให้หลับนะคะไม่ได้ร้ายแรงอย่างที่เราเครียดอยู่ณขณะนี้นะคะพี่น้องวันอังคาร เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับบุตรบริวารคนรักของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข9 4นะคะแล้วก็13 9 4 1 3ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวัน นะคะพุธกลางวันค่ะสำหรับพุธกลางวันนั้นเดินทางไปไหนคะเดินทางทำกิจทำการประสานงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่ประสบความสำเร็จหรือรอข่าวเรื่องอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดีโดยเฉพาะในข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะส่วนเรื่องของการเงินมีเม็ดเงินเข้ามาค่ะนะคะถึงแม้ว่าจะมีรายจ่ายก็ตามและพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะมีความน้อยอกน้อยใจเนาะ ว่าในเรื่องของการเงินนั้นพอเข้ามาปั๊บเนี่ยยังไม่ทันได้อุ่นใจว่างั้นนะก็มีเหตุที่จะต้องใช้นะ อย่างเช่นใช้ไปกับพาหนะรถหรือพันธะเก่าๆอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติค่ะพี่น้องคะถ้าหามาได้ไม่ใช้ก็รวยแย่ใช่ไหมคะพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะให้เราคิดในแบบนี้ค่ะนะหมดหาใหม่นะคะหมดหาใหม่บริหารจัดการเข้านะคะเจรจาเข้าในกรณีที่มีเจ้าหนี้เอาว่าอย่างนั้นนะคะยังไงแล้วเนี่ยเจรจาไม่รู้เรื่องวันนี้เจรจาใหม่ว่าอย่างนั้นนะแต่เราใช้เขาแน่ นะคะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันพุธกลางวันนะ The Moon <laughs> กลุ้มใจนะคะ The Moon นี่กลุ้มใจนะคะเครียดตึงเครียดงานบ้างบริวารบ้างเงินบ้างนะคะพี่น้องค่ะอย่าได้เครียดนะในวันพรุ่งนี้สำเร็จทุกเรื่องค่ะ เลขนำโชคมาจากไหน เลขนำโชคมาจากพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข61แล้วก็48 61 48ค่ะขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวัน พุธกลางคืนค่ะ สำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนคะพุธกลางคืนนั้นขึ้น Devil นะคะ อารมณ์เป็นเด็กๆตกอยู่ในห่วงของความรักคู่กับ Devil นะคะอันนี้ต้องระมัดระวังในกรณีที่พี่น้องวันพุธกลางคืนท่านไหนที่ยังโสดอยู่นี่ได้ไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าที่มีเจ้าเก่าเจ้าของแล้วแต่งงานแล้วนะคะหรืออีกฝั่งหนึ่งที่กำลังคบอยู่นั้นเขามีเจ้าเก่าเจ้าของแล้ว ถอยห่างนะคะเพราะว่าขึ้น Devil นี่มันไม่โอเคนะคะเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะเห็นไหมเห็นไหมนะคะ ฉะนั้นแล้วพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะระมัดระวังเป็นอย่างดีระวังในเรื่องของการทำอะไรที่ผิดกฎผิดระเบียบผิดศีลผิดกฎหมายก็ไม่งามนะคะพี่น้องค่ะน่าไม่โอเคส่วนเรื่องของการเงินนั้น นะคะ เงินที่เรากำลังมองอยู่ เงินที่กำลังเล็งอยู่มียอดเงินอยู่แน่นะคะ มียอดเงินอยู่แน่ หรือวิธีการหาเงินแบบเนี้ย กำลังกังวลว่ามันจะได้เงินเม็ดเงินเข้ามาไหมหาได้เลยค่ะนะ เพราะมันจะมีเม็ดเงินเข้ามาค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขนะคะ เลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไร มีเลข1587 1587ค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนดูกันนะคะ โอ้โหเงินเต็มเลยนะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีกำลังรวยค่ะ ตอนนี้นะตัวตนขึ้น9เหรียญนะคะเรื่องเงินอย่าได้ห่วงนะคะ มีเม็ดเงินเข้ามามีเงินก้อนโตเข้ามานะมีเงินสดๆเข้ามือนะแล้วก็วางแผนเรื่องอะไรลงมือทำนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ มีเซนส์พิเศษแรงๆลางสังหรณ์แม่นๆนะคะโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์ แต่ว่าในวันพรุ่งนี้นั้นรู้สึกว่างานจะหนักนิดนึงเนาะงานยุ่งงานเยอะนะคะ แล้วก็มีความไม่ได้ดั่งใจกับบริวารมีความขัดแย้งกันนิดๆนะคะ พี่น้องจ๋านะไม่มีอะไรค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไร มีเลข 91 นะคะ แล้วก็ 54 91 54 ค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะ พี่น้องวันศุกร์นั้นนะคะ รอจังหวะรอโอกาสรอคำตอบเรื่องใดเรื่องหนึ่ง โดยเฉพาะในเรื่องของการงาน อยากที่จะขยับขยายในส่วนของการงานกิจการนะคะ และในวันพรุ่งนี้มีความรู้สึกว่าอารมณ์ดีเป็นพิเศษออกเดินทางนะคะ เดินทางทำกิจทำการไปด้วยพักผ่อนไปด้วยในตัวไปทำบุญได้ด้วยนะคะ ปฏิบัติธรรมเนาะไม่ว่าพี่น้องวันศุกร์จะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะ พี่น้องคะก็สามารถที่จะแก้ไขได้นะด้วยราชินีถือดาบอารมณ์อย่าร้อนใจเย็นๆร่มๆอย่าบ้าพลังนะคะ พี่น้องนะจะทำให้เราเสียการได้นะ ในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข 90 นะคะ แล้วก็ 94 90 94 ค่ะ พี่น้องค่ะ ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะนะพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนคะนี่พี่น้องวันเสาร์นะคะ นะคะ เด่นเรื่องงานกิจการมีโปรเจกต์งานเข้าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้นะคะ แต่บางท่านนั้นเนี่ยให้ระมัดระวัง2เรื่อง ระวังมีปากมีเสียงกับบริวาร ระวังนะคะ ที่จะอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้น2สถานที่ไม่ได้เลยนะ ขึ้น Tower นะคะ และก็บอกว่าถ้าเรามีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ในวันพรุ่งนี้ขึ้นไพ่โชคดี คุณจะแก้ไขปัญหาได้นะคะพลิกปาฏิหาริย์เกิดการเงินมีเงินเข้านะ เห็นไหมคะ7ดาบด้วย มีอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นแอบไว้นะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าแก้ด้วยตนเองไม่ไหว ก็จะต้องปรึกษาคนที่เราไว้วางใจที่สุดให้ช่วยแก้นะคะ พี่น้องวันเสาร์ค่ะระมัดระวังในเรื่องของเอ็นข้อกระดูกสายตาดวงตาด้วยขอโทษนะคะเอ็นข้อกระดูกนะคะ และก็กระดูกส่วนเข่าเป็นพิเศษ และก็ความดันต่ำนิดๆนะคะ พี่น้องวันเสาร์เนาะระมัดระวังเป็นอย่างดีค่ะ ในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนเลขที่บ้านเลยค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไร มีเลข16นะคะ และก็07 1607ค่ะ พี่น้องค่ะ ขอให้เฮงๆป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดนะจ๊ะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ในวันพรุ่งนี้เฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ